บรรยากาศ
Dok semdung. Aduh. Wih, aduh, wih sebelah lu. Aduh.
อื้อหือ
อ๋อ
พระเอกมิวสิก
Di pandai oh.
อ่าครับ สำหรับผม
Ini nak mana ni?
เป็นตัวแทนพิธีกรในรายการ วันนี้ที่วิทยาลัยนะครับ
Bukan tak mana.
<laughs> ที่วัดตรัง
ก็ วันนี้พวกเราและเพื่อนๆก็มา เที่ยวกันนะครับ
Oh, nak
เยี่ยมเยี่ยม
ฮะ
มาเยี่ยม
เอามาเยี่ยมเยียนครับ ที่อ่าหมู่บ้านที่หาดยงหลิงนะครับ ที่ว่าตอนตอนที่ว่าพวกเราตอนปีหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกเราก็มาทำกรณีศึกษาครับ
เด็กกรณีศึกษา
แล้วก็สี่ปี พวกเราก็มารวมตัวกันอีกครั้ง แล้วก็มาเจอ
Iya.
กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Tidur sini ya, Pak Ete.
แล้วก็
Cebok pamai.
ก็ไม่ใช่อะไรครับ ไปเจอก็ไปกินของเขาแค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรครับ ครับวันนี้ก็พวกเราก็มาที่บ่อน้ำร้อนนะครับ
Merah
มาที่บ่อน้ำร้อน เพราะว่ามาเป็นการผ่อนคลายนะครับ ช่วงที่ว่าสองวันที่ผ่านมา
Hmm,
คือพวกเราได้สอบของมอครับ
ผ่านไหม
ฮะ
ผ่านไหม
ก็ยังไม่ยังไม่รู้ผลนะครับ แล้วก็รู้ผลภายในวันอังคารนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะผ่านนะครับ ไปวิชา ก็วันนี้ก็ได้เป็นการผ่อนคลายโดยการเอาเท้ามาแช่ในบ่อน้ำร้อนนะครับ เพราะ
ผมบ่อน้ำร้อนแช่เท้า
เอาเท้ามาแช่ในบ่อน้ำร้อนครับ ครับก็นั่นแหละครับที่ผมอยากบอกเพื่อนๆว่า ซึ่งทุกคนก็ได้รับความแตกต่างกันนะครับ การคลายเครียดนะครับ แต่สำหรับผมเพื่อนๆในกลุ่มนี้ก็มาที่นี่ครับ ซึ่งก็เชื่อว่า
เพื่อนเพื่อนอีกส่วนหนึ่งติวอยู่ที่วอ
อ่าอ่าเพื่อนอีกส่วนหนึ่งก็ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนติวหรือว่านั่งเล่นกันหรือว่านั่งโม้กันนะครับ
ได้แล้ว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 โอ้โหได้แล้ว
ครับ ก็ที่นี่ก็พื้นที่ก็สวยงามนะครับ รื่นรมเป็นธรรมชาตินะครับ มีทั้งบริการนวดเท้านะครับ แล้วก็มามีที่บ่อแช่น้ำร้อน แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าอีกบ่อหนึ่งคือแช่ไข่มันจะสุกไหม แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะสุกอะ
ไข่ที่
พาแล้วพาใครมาไหมวันนี้ พาใครมาแช่ไหมวันนี้
อย่าเลย ถ้าแช่ไข่ของเขาไม่มีสิทธิ์ผสมพันธุ์แน่ เอาเถอะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีอะไรดีๆ เดี๋ยวผม
โอ้
อ๋อ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเป็นบริเวณแช่ไข่ครับ ไข่นะครับ ไข่ไก่นะครับ ไม่ใช่ไข่อะไรนะครับ อย่าคิดมากนะครับเพื่อนๆ ครับ ถ้าผมมีอะไรดีๆ เดี๋ยวผม เอ้ย
แช่ไข่
ถ้า ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถึงเวลาที่ผมต้องแช่เท้า แล้วก็ฟังเพลงบรรเลงแบบ
ไทยๆโบราณ
ส่วนตัว ครับ สวัสดีครับ
ชุลบรรยากาศ
Apa dia apa lagi? Lagi ni. Hmm. Hmm, kalau ni obek obek kayu ni. Pokok.
Eh, belum ini wak gon.